สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งครับมาอยู่ที่จระเข้ฟาดหางเช่นเดิมนะครับ เรายัง เป็นที่ต้องการของทางด้าน เอฟ ซี อยู่นะครับสำหรับแต้มจระเข้ฟาดหาง เอฟ ซี บอกว่า เอาแบบยาวๆไปเลย นะครับว่า เผื่อได้เป็นแนวทางในการไปเล่นนะครับ ในการเดินแต้มจระเข้ฟาดหาง ทั้งก่อนและหลังนะครับ ทั้งก่อนและหลัง ขึ้นไป เราจะขึ้นในทรงคล้ายๆกับย่อสั้นนะครับ คล้ายๆกับย่อสั้น มาถึงตรงนี้เราก็จะเบี่ยงออกไปทางขวามือ มาแล้วไปเตรียมต่อสาม ยี่สิบสามสิบแปดนะครับ ยี่สิบสามสิบแปดสิบแปด เขาจะอุดไหมเอ่ยต้องอุดอยู่แล้วเนาะไม่อุดไม่ได้นะครับ ไม่อุดก็ชิบหายเลย <laughs> งั้นเราก็ต้องต่อตาม step นะครับ step นี้จะต้องต่อนะ ทำอย่างอื่นไม่ดีเท่ากับการต่อนะครับ ต่อน่าจะดีที่สุดแล้วตอนนี้ คู่แข่งน่าจะขึ้นสิบ สิบห้าเพื่อมากัน กันยี่สิบสามไปสิบเก้านั่นเลยครับก็จะมากันตัวนี้ไว้ไม่ให้ จูงกันไปเข้าฮอตเราก็ไปนี่นะครับ ขึ้นมานี่เราก็ ไปนี่ ไปนี่เลย ดูซิว่าจะทำอะไรได้ไหม ถ้าเราเข้านี่ แล้วให้เขาเดินออกมาแล้วเราไขว้เนาะ ไขว้สิบเจ็ด สิบสี่น่าจะดีนะแล้วหลุดเข้าฮอตนะครับ ถ้าสมมติเขาเอาสิบห้าโผล่ออกมาสิบเก้า เราจะเดินสิบเจ็ด สิบสี่ นั่นเลยครับตามแผนเลย เพราะว่าเราจะเอาพาตัวนี้เข้าฮอตนะครับ เนี่ยครับ ไปเลย ขึ้นไป งานนี้ยังไม่ ยังไม่ขาดนะครับแต้มยังสูสีอยู่ งั้นเราไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง ถ้าเขาไม่กันไว้เราก็หลุดเข้าฮอตสองตัว ได้เข้าฮอตก่อนตรงตัว เดี๋ยวจะช้าเกินไปมานี่ มานี่ ขึ้นไป เอาละครับ เข้าฮอตกิน หลบมานี่ตีคู่ ตีคู่เพื่อฆ่าฮอต ตีคู่เส้นยาว หนียากนะครับ เป็นฮอตได้ก็หนียากถ้าตีคู่แบบนี้ หนีไม่ออก นี่ครับหมดสิทธิ์แล้วไปไหนก็โดนต่อ ไป คู่แข่งยอมแพ้ครับ มาเมื่อกี้เดินก่อน ไปแล้ว ทีนี้เดินหลัง จระเข้เหมือนเดิม ไป ไป มานี่ ขึ้นนี่ เราไม่สนว่าเขาจะเดินอะไรนะครับเราจะใส่จระเข้อย่างเดียว มานี่โอ้เขาจะมาสลับนะเนี่ย เขาจะมาถ้าเราขึ้นสี่มาแปดเขาจะเดินสิบแปด สิบสี่ทันทีเพราะฉะนั้นเราไปนี่ก่อน เขาจะมาสลับดอก <laughs> เขาจะมาสลับดอกนะครับ ถ้ามัวถ้าเรามัวแต่เดินตามระบบเราโดนแน่เมื่อกี้นี่ เขาจะมาสลับดอก เรายังเป็นจระเข้ จระเข้อ้วนนะครับสไตล์นี้เขาเรียกจระเข้อ้วน มานี่ ขึ้นไป เอาเลยเว้ย <laughs> เวลาจะหมดแล้ว คู่แข่งเวลาจะหมดแล้วงานนี้ ไป ไปตามระบบ เอาละครับมาอะไรเนาะงานนี้ ขึ้นไป อุ้ยทำไมไม่ทิ้งร่มเก้าไปสิบสามเนาะ ใช่ไหมครับทิ้งร่มได้นะเนี่ย เดินเก้าไปสิบสามแทนที่จะเดินสิบไป สิบห้าเอาแล้วลองดูครับเขาเปิดโอกาสให้รอบสอง อ่า ทิ้งร่ม ไปครับ ไปทางนี้นะครับกินไปทางนี้ ทิ้งร่มทิ้งร่ม มานี่จะฆ่าฮอตถ้าเราถ้าเราเข้าเขาเดินยี่สิบสี่สิบเก้าแน่ เราเข้าไม่ได้นะครับเราจะต้องเดินตัวอื่นก่อน ถ้าเราเข้าฮอตหมายเลขสามสิบนี่นะครับเขาจะเดินต่อตัวนี้แน่ๆ เข้าก็ไม่ได้ก็ต้องไปนี่ก่อน เข้าก็โดนฆ่า ยื่นให้กิน ไปแล้วครับ บังคับให้เข้า ถ้าเข้าโดนฆ่า ถ้าเข้าโดนฆ่างั้นเราไปตานี้ เราเข้าเราโดนฆ่าแน่เขาเดินสิบแปด สิบสี่แน่งั้นเราปล่อยให้กิน เราปล่อยให้กินนะครับแล้วเราเข้าตานี้ เนี่ยครับ เตรียมต่อสอง มานี่ บีนี่ มานี่ มานี่ เอาละครับ เหมือนจะยากๆแล้วทีนี้ จับ จับกินสองเลยนี่เห็นเห็นใกล้ๆเนี่ย ยังไงก็ได้กินหนึ่งตัวแน่ๆนะครับคิดว่านะ จับกินสอง ไป มานี่ ไล่กินมาเรื่อยๆจะเป็นไรไหมไล่มาเฉยๆเนี่ยครับ ไล่มาเฉยๆเนี่ย ไล่มาเรื่อยๆ เราไม่กินตัวนี้แน่ๆแหละ <laughs> เราไปกินตัวนี้นะครับ เราไม่กินตัวนี้แน่ๆไป เอ้าอ๋อเดินให้กินเฉยๆผมก็ตกใจนึกว่าจะเป็นอะไร อ่ะคู่แข่งน่าจะรู้อาการนะครับว่า ไปต่อก็น่าจะลำบาก ขึ้นไปครับ มาแล้วเลื่อนอะไรเนาะงานนี้ สงสัยอยากจะตัดหน้า เขาคงไม่รู้ว่าเราสายย่อ <laughs> เราสายย่อนะครับ สายย่อสายสายจระเข้ ทีมจระเข้นะครับ <laughs> มานี่ ขึ้นไป เอาแล้วครับทีมจระเข้เข้าแล้ว เข้ากินแล้ว อ๋อเดินมาต่อนะครับ คู่แข่งต่อค้ำ ไปนี่ ยังยึดโครงสร้างทรงจระเข้อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเหลืออยู่เจ็ดตัวเนาะ เราเหลือเจ็ดตัวเข้ากิน ใช้โครงสร้างจระเข้ฟาดหาง ไปนี่ เอาโดนอะไรเนาะเนี่ยโอ้โห ทิ้งร่มครับท่านผู้ชมแม้ยังสวยเลย ไม่โดนแล้วครับงานนี้ <laughs> โดนแล้วโดนแล้ว เอาแล้วเว้ย ไปนี่ เอาเลยเว้ยงานนี้ โอ้ทำสวยครับทำสวยมาก อืมเราจะเบียดยี่สิบสามสิบเก้าให้เขาหลบ เนาะ พอหลบมาพอหลบสิบห้าสิบแปดเราก็เดินสิบเก้าสิบหก สวยไหมท่านผู้ชม คิดว่าจะสวยไหม สวยสิเนาะ เขาคงไม่ปล่อยให้เรากินฟรีหรอก พอเขาหลบสิบห้าสิบแปดเราก็นั่นแหละครับเข้าทางเราเลย ชิบหายละงานนี้สวยกว่าเขาอีกครับ สวยกว่าเขาอีก ชนะนะครับท่านผู้ชมชนะเฉยเลย ไปแล้วครับไปเข้าฮอต โอ้โหคู่แข่งยอมครับ จระเข้เรายัง เสียงนาฬิกาจระเข้เรายังพอเป็นไปได้นะครับ ที่จะไปใช้นะ แต้มเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆแหละแต่ว่าท่านต้องไปพลิกแพลงเองนะครับ ท่านต้องไปพลิกแพลงเองแล้วกัน มี เอฟ ซี ก็ส่งข้อความทักส่วนตัวมา ขอจระเข้ยาวๆไปเลยครับเหมือนกัน <laughs> ขอจระเข้ยาวๆไปเลย จนกว่าจะ รู้ดำรู้แดงว่ามันไปตายอยู่แต้มไหนเหมือนกัน ประมาณนั้นนะครับ เอฟ ซี ขอมา มันจริงๆมันก็มีแต้มตายของมันอยู่แล้วนะครับนี่นะครับคล้ายๆแต้มนี้แหละ แต้มมันเลยนี่แหละนี่แหละครับลักษณะนี้เลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่อ่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่มา เราก็มาตามแนวจระเข้ทรงนี้ เขาก็จะขึ้นสามเอ็ด ยี่สิบหก นะครับถึงจะถูกนะแต้มนี้เอาแล้วสามสิบ ยี่สิบหก ถ้าสามสิบ ยี่สิบหก เราก็จะขึ้นสิบสอง สิบหกนะครับ ถ้าเขายี่สิบสี่ สิบเก้าเราก็อุด นั่นนะครับเราก็อุดแค่นั้นเอง สุดท้ายเราก็จะได้ต่อสิบ สิบห้าขึ้นไป ส่งให้เราขึ้นมา ได้เปรียบไหมน่าจะได้เปรียบอยู่นิดๆนะผมว่าก็ไม่แน่เอาทุกคนดูก่อนเผื่อเขาเอาเสมอได้ นั่นนะครับเอาละเกิดอะไรขึ้นยิงสามนะครับท่านผู้ชม สิบแปด สิบสี่ โอ้โหอีเจ้านี้ชอบร่มเว้ย เจ้านี้ชอบทิ้งร่มนะครับท่านผู้ชม เอาละทีนี้ ถ้าเราหนีเราจะไม่ได้เข้าฮอต เนาะถ้าเราเดินสิบหก สิบเก้า เขาคงจะเข้าฮอตแปดมาสี่แล้วตัวนี้ก็จะข้ามเส้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องยอมเสียนะ นะครับเราจะต้องไปนี่ ให้เขากินฟรี เสร็จแล้วเราเข้ากินนะครับอันนี้คือแผนการของเรานะ ถ้าไม่งั้นเราไม่ได้เข้าฮอตนะครับถ้าเราหนีนะ เอาละครับ กินฟรีเหมือนกันเขาก็ปล่อยนะครับเขาก็ปล่อยเขาก็ปล่อย เขาก็ปล่อยเช่นกัน มานี่ ทำท่าจะฆ่าฮอตหกไปสิบ อ่าหนีนะครับหนีมาทางนี้ ไปนี่ ถ้าต่อผมกลัวโดนไล่กินถ้าสมมติว่าผมเดินสามสองมาสิบสี่เนี่ยพอกินมันอยู่นี่ปุ๊บเขาก็จะเข้าฮอตแล้วเขาเขาก็จะไล่เรา ยังไงไม่รู้ไม่ค่อยมั่นใจนะไปอย่างนี้ดีกว่า อย่างน้อยๆให้มีฮอตขึงไว้ก่อนดีกว่านะครับ เอาละ หนีไม่ได้ เราก็ต้องเล่นทรงนี้ หนีไม่ได้ ต่อไป เพื่อเอาเสมอ ถ้าไม่หนีโดนต่อนะครับ สิบ สิบห้านะ ต้องหนีข้ามเส้นนะเอ้าไม่หนีก็โดนต่อโอ้แสดงว่าเขาไม่เห็นนะครับท่านผู้ชม <laughs> แสดงว่าคู่แข่งไม่เห็น ไม่เห็นว่าเรากำลังจะฆ่า จะฆ่าฮอตนะครับ โอเคครับ เขาไม่เห็น เขาไม่เห็นหรือเขาไม่เขาฟอร์มไม่เห็นไม่รู้นะ <laughs> ไปครับผมจระเข้ คู่ที่สามของวิดีโอชุดนี้ มานี่ มานี่ มานี่ขึ้นไป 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 เป็นปุ้ม ไป เป็นปุ้ม ไปนี่ ออกมาทางนี้ อืม ไปนี่ ไปตามสูตรเขานี่แหละครับ ตามสูตรเขาเลย ลงมา ถ้ามานี่โดนสวนเลย ขึ้นไป สวนไหมสิบสิบสี่ไหมไม่น่านะเอาเอาเฉยเว้ย เขาเอานะครับเขาเอาสิบสิบสี่เฉยเลย อ๋อเสียเปรียบโอ้ยเราเสียเปรียบ เพราะมันมีจังหวะสองตายแล้วครับงานนี้ <laughs> มันมีจังหวะสองนี่ว่า มันสวิงกลับมาอีกรอบหนึ่งโอ้ผมจะได้จำไว้นะครับว่า ถ้าเราเดินสิบสิบห้าขึ้นไปเราเสียเปรียบ ตายแล้วงานนี้ มันมีสวิงรอบสองกลับมาอีกทีหนึ่งโอ้ตาย ไม่รอดครับเกมนี้ ไม่รอด ผมจะได้จำไว้ครับโอเคแพ้ครับเกมนี้แพ้ไป เจอดอกสิบสิบสี่เมื่อกี้นี่เรียบร้อยเลย เอา เจอของแข็งแล้วงานนี้ ไป ยังยืนกรานครับเราไม่ยอม เราจะเดินให้เข้อย่างเดียว เราไม่ยอม ขึ้นไป มานี่ขึ้นไป มานี่ ไป มา เจอมาตรฐานโอ้เจอปุ้มอีกแล้ว เจอปุ้มอีกแล้วงานนี้ ขึ้นมาทรงนี้ ไป อ้าวต่อครับท่านผู้ชม คู่แข่งต่อ งั้นเราต่อขึ้นไป ไป ไป นี่ลุงนี้เดินสิบห้าสิบเก้าดีกว่าเนาะ ชิงจังหวะเข้าไปก่อนเลย ไป เอาเขาชิงจังหวะเบียดแล้วครับงานนี้ หนี อ้าวกินฟรีอีกทางนู้นอีกอ้าวชิบหายแล้วงานนี้ โดนเยอะครับสองเกมนี้ผมโดนเยอะมากเลย เข้าฮอตก่อน อ้าวโดนผมเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวนะ โดนไหมโดนสิ โดนผมนะเนี่ย โยนเนาะสามมาแปดก่อนอ่าสามมาแปดก่อนใจเย็นๆแล้วก็สิบสิบห้านะครับโดนผมเหมือนกัน เรียบร้อยครับนี่เลยครับ นั่นแหละงาน นี้